โย่ whats'up สวัสดีครับทุกคน เอ่อ ผมจะเล่าอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมผมถึงมาเป็นอย่างนี้กันได้ เนื่องจากว่าผมได้โพสต์ลงไปใน YouTube ไปแล้วเรียบร้อยนะว่าแบบ เออ โปรที่ผมเล่นอยู่อ่ะ มันได้หายไป มันไม่ใช่เรียกว่าหาย เรียกว่าเข้าไม่ได้ดีกว่า เข้ากดเข้าไปในโลกแล้วใช่ไหม มันขึ้น loading ก็คือผมรอไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงมันก็ยังไม่เข้าให้ ผมเลยโพสต์ลงไปว่าแบบนี่นะนี่นะมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย คือผมลองหาวิธีทำทุกอย่างแล้วมันก็ยังดึง backup ไฟล์มาไม่ได้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะสร้างใหม่แล้วก็เล่นนอกรอบไปสักพักหนึ่งจนถึงตอนนี้ผมคิดว่าตอนเนี้ยเล่นมาได้แค่นี้แหละ ตอนนี้ผมได้หาหามาได้แค่สามอันเอง เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ จริงๆสำหรับการเริ่มใหม่อ่ะ โอ้โหผมอุตส่าห์สร้างไอ้ฟาร์ม iron แล้วอะไรเงี้ย และตอนนี้ผมก็เลยเลือกที่จะมาปักฐานหลักอยู่ที่หมู่บ้านนี้เลยดีกว่านะ ผมว่าจะ renovate หมู่บ้านเนี้ยให้มันเป็นหมู่บ้านที่อลังการการสร้างแล้วกัน คือผมจะสร้างบ้านเป็นแนวเชิงประมาณแบบว่า อืม แนวแฟนตาซีสักนิดนึงประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราลงไปหาเพชรกันดีกว่า อยากรู้จังว่าจะมีเพชรอยู่ถ้ำนี้อีกไหม ทางนี้มีทางไปต่อ เดี๋ยวผมลองลงไปดู มาดูซิว่าจะมีเพชรหรือเปล่า อุ๊ย ค่อยๆระวัง <laughs> มัน เอ่อ เรียกว่ายังไงดีอะ มัน มันสูง มันสูง เดี๋ยวเราตกแล้ว fall damage มันจะทำให้เราตายได้ แล้วอะไรวะน่ะ หายละ เป็นสถานที่ที่ Warden เกิดแย่ละ แล้วผมจะไป จะไปยังไงเนี่ย ผมเห็นเหมือนว่าจะมีเพชรอยู่ตรงนั้น อ่ะ นั่นไงจะได้เพชรหนึ่งอัน เอ้ย มีหนึ่งจุด แล้วก็จุดที่สองอยู่ตรงนู้น โอ้พระเจ้า แล้วคือมันมีที่จดจับเสียงด้วยอ่ะตรงเนี้ย แล้วผมจะไปยังไงดีเนี่ย อุ้ย โอ้โห คือสร้างโลกมามันก็เจออะไรแต่สิ่งเลวร้ายเนาะ hardcore นี่มัน hardcore จริงๆเลย งั้นผมไม่ควรที่จะอยู่ตรงนี้นานแล้วกันนะ อุตส่าห์เจอเพชรแบบ อื้อหือ สองกองติด อาจจะไปขุดแต่ก็คงไม่ได้ไปแล้ว เสียดายจัง เสียดาย เสียดาย เอ้ย ทำไมเนาะ โชคชะตาทำไมเล่นเราอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวผมขอ เอ่อ เลือกหาขุดลงมาในถ้ำอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ มันจะได้ไม่ต้องแบบเกิดอันตรายขนาดนั้น อ่ะ เดี๋ยวผมจะขุดไปทางนี้ยาวๆเลยแล้วกัน น่าจะมีถ้ำให้เรา เดี๋ยวนะ เหมือนผมได้ยินเสียง skeleton อยู่แถวนี้ เอ้ย ถ้ามันมี skeleton ใช่ไหม มันก็ต้องแปลว่ามีถ้ำโอ้โห หาตั้งนาน เอ้ย เออ เฮ้ย เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งมา เอาละ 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 แป๊บ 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 แป๊บนึง ขอตั้งหลักก่อน ขอตั้งหลักก่อน อ่ะ ได้ขวานมาละ มา ได้เวลาจาม เชย มุกนะ มุกนะ เมื่อกี้แค่มุกเฉยๆ ได้เวลาจามหัวมัน อุ้ย ไดมอนด์ ขอบคุณครับ เอ้า เหลือแค่เม็ดเดียวเองอะ เอ้า แล้วเพชรผมหายไปไหนอะ อ๋อ อยู่นู่น โอ้ย เออ ของเต็มจังเลย โยนทิ้งไปก่อน คลิปนี้ผมว่าเราน่าจะได้สำรวจจากถ้ำอย่างเดียว หาเพชรกันยาวๆ แล้วก็เจอตรงนี้ อ๋อ อันนี้คือเรามาอีกตรงนึงนี่ว่า อืม โอเค อ่ะ ทุกคนเห็นไหมตรงนั้นอ่ะ มันจะเป็นที่จับเสียงเราแล้วมันจะเรียกไอ้ Warden มา ไม่กล้าลงไปเลยอะ ต้องไปทางนั้นจริงๆเหรอ โอ้ไม่นะ โอ้โห แต่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอผมขอดู ผมขอซูมดูก่อนว่ามีตรงไหนที่เราแบบไปได้ไหม มีตรงนั้นที่เรียกว่าเล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดมีห้าโอ้โหทำไมเยอะจังเลยวะเนะต้องไปพังทลายไอ้ที่เรียก Warden แล้วแหละแต่เราจะพังมันยังไงอะนั่นแหละปัญหาอีกส่วนหนึ่งแล้วก็มี creeper ต้อนรับเราอย่างเต็มที่ โย่ what's up creeper ไปเลย ปุอ่าเพชรเพชรเพชร เพชรเราเห็นอยู่แถวๆนี้เมื่อกี้มันเห็นเพชรอยู่แถวๆนะอ่าเดี๋ยวอยู่อยู่ฝั่งนู้นมันนะหาเพชรก่อนหาเพชรก่อนอ่านั่นไงเพชรอยู่นู่นงั้นเดี๋ยวผมลงมาผมลงมาแล้วผมก็มาเก็บไอ้เจ้าที่เรียกว่า diamond ตรงนี้เลยดีกว่าอ่ามีแค่สามอันโอเคอ่ะไปเราไปเก็บข้างบนนู้นต่อเฮ้ยดีที่ตรงนี้เสียงไม่ถึงดีอยู่ดีอยู่ <laughs> มี creeper ดักอยู่ข้างบนมี creeper ดักอยู่ข้างบนแต่ก็ไม่ไปหาหรอกเชี่ยงมันปล่อยไปมันเยอะอยู่พอสมควรตรงนั้นก็มีอีกเราค่อยๆลงอ่ะค่อยๆลงค่อยๆลง ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายของเรามันจะเป็นอันตรายต่อเรา มีซอมบี้ตามมาอะไรวะเนี่ยฮัลโหลพวก โอ้ยโอ้ยโดน skeleton ยิงโอ้ย อ่ามีเพชรแถวนี้อีกไหมมี creeper เพิ่มไปเลยเออ ถ้ามันมีไอ้ที่เรียก Warden ตรงนี้คือฮาเลยนะไม่มีใช่ไหม โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ชุดเกราะกับพวกอาวุธเราอย่าเพิ่งไปหวังมากละกันเนาะไม่ต้องไปหวังมากขนาดนั้นหรอกอ่ะเรากลับกันดีกว่าเรากลับขึ้นบ้านกันดีกว่าครับอ่าขึ้นถึง แล้วอยู่ เอ็น พี ซี ก็มานอนเฉยเลยผมแม่งก็ตกใจเห็นเท้านึกว่าเป็นไอ้ซอมบี้ เอ็น พี ซี นะเดี๋ยวผมว่าผมผมจะเผาไอ้ cobblestone เนี่ย อ้าว เพิ่งเช้าเหรออ่ะเดี๋ยวผมจะเอา cobblestone เนี่ยเผาแล้วก็จะเอามาทำเป็น stone brick เพื่อจะเอามาทำเป็นบ้านของผมนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วยังไงเราก็ต้องใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายอ่ามามามาเราจะมาขุด obsidian กันแล้วจะมีไม่กี่อย่างที่เราจะต้องทำด้วยก็คือจะไป Nether yes จะไป Nether แต่ว่าเดี๋ยวขออุดน้ำตรงนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราขุดไม่ได้เอาอุดก่อนนะครับมีอีกที่นึงด้วยอ่ะอุดไป ได้มาเรียบร้อยต่อไปก็เอาไป craft โต๊ะ enchant กันแต่ก่อนที่เราจะ craft โต๊ะ enchant นั้นเราต้องหาสมุดก่อนโดยที่สมุดเราจะเอามาจากอ้อยใช่ไหม sugarcane แต่ตอนนี้คือผมหา sugarcane ไม่เจอเลย ไม่มีแล้วฮะงั้นเดี๋ยวผมลองข้ามฟากไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าเผื่ออาจจะมี อ่ะนั่นไงเจออ้อยแล้วเจออ้อยมีแค่สองอันเองโอเคโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก เอฟ พี เอส drop เอฟ พี เอส drop โอ้ยโอ้ยกลับบ้านดีกว่ายิ่งเราเปิด map มันก็ยิ่งกระตุกเดี๋ยวนะเหมือนผมจะเจออะไรบางอย่างมันเป็นที่ปรักหักพังแล้วมันจะมีกล่องงั้นเราลองลงไปดูว่าจะได้อะไรเฮ้ย mending โอ้โหเบ็ด mending สุดยอดได้เวลาตกปลากันแล้วไงเป็นจอนชาวไร่แล้วก็ unbreaking โอ้โหของโคตรดีอ่าหมดละ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน อึ๊บอ่าโอเคน่าจะหมดละไม่มีอะไรแล้วแหละเราได้ mending กับ unbreaking สองมาผมว่าเราเอามาตีบวกกันได้นะเป็นอะไรที่ดี เย่เอ้ยเดี๋ยวในระหว่างเนี้ยผมน่าจะเอาอะไรอะเอากองฟางเนี่ยมาทำเป็นขนมปังใช่ไหมมาผสมพันธุ์ไอ้พวก เอ็น พี ซี กันไหนไหนไหนขอดูเชขอดูเชว่ามี เอ็น พี ซี คู่ไหนที่มันจะคู่ควรในการผสมพันธุ์กันบ้างอ่านี่ไงเอาเอามาเอามาเอามาปึ๊บ ปึ๊บ มาดิ เอาเออมาเออ เอ้า อันนี้มันแดกหมดเลย แบ่งเพื่อนบ้างดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวของฟรีเลย คือมันผสมพันธุ์วัวดีกว่าเยอะอีก ผสมพันธุ์คนนี่มันเรื่องมากจริงๆ ไหนๆก็ไหนๆ ขอดูซิว่ามี bone meal หรือเปล่า แล้วก็เอาไปเร่งเจริญเติบโตเกี่ยวกับอ้อย เดี๋ยวลองมาดูก่อนว่าเรานั้นจะได้สักเท่าไหร่ อ้าว ไม่ได้ฮะ <laughs> อ่ะงั้นช่างมันช่างมันครับ bone meal มาฟรีเลย ไป Nether ดีกว่า เพราะมันมีตรงบ่อ Nether ใช่ไหม ผมว่าน่าจะทำประตู Nether ได้ นี่ไง มามาจิตะ เสร็จสิ้นประตู Nether แบบชั่วขณะ <laughs> ขับตัวเองที่ชั่วขณะอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราไงเราก็ต้องย้ายอยู่แล้วเนาะ เออ ปล่อยปล่อยไปตรงนี้ก่อน เพราะยังไงเราก็ต้องแบบ เออ รีบๆหาของ เราจะได้แบบเทพๆสักที ยังไงมี flint กับ iron ก็จะได้รวมกันเป็น flint and steel แล้วก็ปุ๊บ นี่เรียบร้อย ลองเข้าไปดูซิ test ดูว่าเราจะไปเกิดที่ไหน เอ้ย ชึบปิง มาอยู่ใน biome ไหนนะ biome soul sand เหรอ ทำไมมันดูอนาถาจังเลยอะ แล้วฉันเลือกอะไรได้บ้างไหม ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็มาแล้ว เห็น Nether Quartz ไม่ได้ ขุดเลยดีกว่า เอามาทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติไง เฮ้ย ตกใจหมด ปิ้ง มาแล้ว ข้ามาแล้ว อนาเธอร์ เอ้ย อนาคิน เอ็มเซ่โลกไป ไอ้เจ้าหัวขโมยขนมปังของข้า อ่ะ มา อะไร อะไร อยากได้ใช่ไหมขนมปังอ่ะ อ่ะ เอาไป จะมาทำที่ลับๆกันตรงนี้เหรอ อ่ะ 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 กินกันดีๆนะ กินกันดีๆนะ เอ้ย นี่ไง นี่ไง เริ่มปิ้งแล้ว เริ่มปิ้งแล้ว ขอดูสิ ขอดูสิ เอ้ย ปุ๊บ อ้าว เอ้ย ปุ๊บ เอา เอา เอ้ย ปุ๊บ เร็ว รอดูอยู่เนี่ย <laughs> เริ่มไปหาเรื่อง โอเค โอเค เราปล่อยให้มันอยู่กันสองคนไป อ่ะ จะได้เรียบร้อย แค่นี้เลยเครื่อง ไม่ได้ยากอะไร ไม่ได้ยากอะไรจริงๆ ก็มีแค่นี้แหละเนาะ เครื่องประมาณนี้ แบบว่า เอ่อ ยังไงอะ เรียกว่าเป็นชั่วคราวไปก่อน ว่ายังไงเดี๋ยวผมมีแผนที่จะทำตรงนี้เป็นอีกที่อย่างหนึ่งแล้วกัน แต่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้แน่นอน อันนี้มันทุเรศเกินไป อ่ะ ปล่อย ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ เฮ้ย ไม่ได้ดิ ปล่อยไว้ไม่ได้ เดี๋ยวทำไอ้ hopper กับกล่องก่อน มันจะได้เก็บของอัตโนมัติ อ่า อยู่นะว่า
Five minutes later.
เอ้ย ชึบ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็วางไป แล้วก็วางอย่างนี้ไปเลย เรียบร้อย เสร็จสิ้น อ่ะ วางรั้วไว้อย่างงี้ ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไร จิ๊บจิ๊บจ่อยๆ ผมวางปิดไปเลยแล้วกันนะ อย่างเงี้ย เราจะได้มีอ้อยใช้แล้ว งั้นก็เดี๋ยวใช้เวลารอสักครู่ในการที่เราจะได้อ้อยแล้วกันนะ กว่าเราจะได้ของอะไรที่นี่ก็จะค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรเลยนะ ลำบากจริงๆเลย ลำบากกับมอนที่จะมาฆ่าเราไม่พอก็ต้องลำบากที่จะต้องหาของอีกเนาะ
One hour later.
ระหว่างผมที่รอเพื่อที่จะเอาไอ้ sugar cane ทั้งหมดสามอันเนี่ยนะ ผมก็ไปตกปลามา ก็ได้ประมาณนี้ แถมได้หนังมาด้วย เราไม่ต้องฆ่าวัวอีกต่อไปแล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เออ สงสารวัวมัน อ่า ลืม ต้องคาบงี้ ปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่ไง คาบผิด คาบผิด แล้วก็วางอย่างนี้ โอเค ต่อไป อ่า เอามา โต๊ะ enchantment อ่าผมวางไว้ตรงกลางอย่างนี้เลยแล้วกัน ลองมาดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวค่อยเอาไว้รอบหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะฟาร์มอ้อยยาวๆก่อน เพื่อที่จะได้แบบว่า อ่า เอามาอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยทำนอกรอบแล้วกันนะครับผม โอเคผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อาจจะสั้นนิดนึง แต่ก็ผมพยายามทำได้แค่นี้แหละนะ โอเคผม บ๊ายบาย เจอกันครับ เย้